อย่างก็ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้านะ นี่บรรยากาศดูรถนะครับแน่น ทุกพื้นที่เลย เราได้ที่กางเต็นท์กันตรงนี้นะครับ วันนี้เอาเต็นท์ หลังใหม่มา ก็วันหยุดยาวนะครับ อาทิตย์จันทร์นะครับ ลานกางเต็นท์แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวดู เข้าไปมุดแล้วนะน้อง ผู้ตรวจการลานกางเต็นท์ลำตะคอง ออกไปนี่ละ สวัสดีน้องอ้วน ยังไงครับ ทักทายวันนี้สบายดีไหม ที่ลานกางเต็นท์นะครับโซน ลานกางเต็นท์ลำตะคองครับ แน่นทุก พื้นที่นะครับ โซนนี้ก็ แน่นไปทุกด้านนะครับ สอง ละแวกนะครับ ด้านนี้ก็เต็มนะครับเนี่ย คือวันนี้แน่นมากนะครับ เป็นวันหยุดยาวนะครับ ก็มากัน เต็มลานเลย ลานกลางเต็นท์ตรงนี้นะครับ เป็นโซน ด้านแรกของ ลานกลางเต็นท์ของลานลำตะคองนะครับ แนวชายป่า ก็เราก็ต้องระมัดระวังด้วยตัวเองนะครับผม ก็เราก็อย่าทิ้งเศษอาหารอะไรไว้ในเต็นท์นะครับไปไหนก็เคลียร์เศษอาหารนะครับ นี่ตรงนี้มีอยู่3ตัว น้องกวางก็มาเยี่ยมเต็นท์ ตลอดนะครับ มาด้อมๆมองๆตรงนู้น มาอีก3ตัว สัมผัสกันแบบใกล้ชิดแบบนี้เห็นไหม น้องกวางเขาเชื่องนะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ24องศาเนาะ
มันชอบมาหาของกิน มีถังอะดิเอาไหม
เอา นอนละเด้4 ทุ่มแล้วครับฝุ่นลงไปปล่อย เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ราตรีสวัสดิ์
วางไม่ได้
ไหน ขยะเป็นตัวปัญหา
เรียบร้อย
ว่าไงเพื่อน
ออกไปเจรจา
ว่าไงว่าไง
อุ้ยจมูกมันดีขนาดนี้เลยเหรอวะ
บุญมันเปิดฝานี่เรียบร้อยเลยผลไม้
เอาตัวเองปิดไว้เหรอ
ไม่ได้ปิด
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมากินนะเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ให้นะคะ
แม่ถุงขยะไม่ได้เลย สวัสดีครับเช้าวันที่ 12 ตุลาคมนะครับ เราอยู่กันที่ ลานกางเต็นท์ลำตะคองเขาใหญ่นะครับ นครราชสีมา กับวันหยุดยาวนะครับ วันจันทร์วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะครับ เช้านี้นะครับเรายังไม่มีอะไรทานนะครับ เดินมาที่ ร้านค้าสวัสดิการนะครับ เรามาหามื้อเช้าก่อนนะครับ วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับ เข้าไปสั่งอาหารก่อนนะครับร้านค้าสวัสดิการนะครับ เปิดประมาณ 7 โมงนะครับเช้านี้นะครับเวลาประมาณ 7:45 นะครับ อุณหภูมิวันนี้ก็ 23 องศานะครับ เช้านะครับก็ ร้านค้าสวัสดิการก็เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อเสบียงก่อน ด้านในก็มี เพลงชาติพอดีเลยนะครับ เราเคารพตามกฎนะครับคนไทยก็ต้องยืนตรงรับธงชาตินะครับตอนนี้ที่ลานกางเต็นท์ลำตะคอง เต็นท์เราก็อยู่ตรงสามแยกนะครับตรงป้าย เต็นท์สีเขียวมิ้นท์โมบิการ์เด้นนะครับ เช้านี้เลยข้าวผัดไข่นะ อยู่กันง่ายๆ บางคนวันนี้เขาก็กลับกันนะครับ ดู มาหาแต่เช้าแล้วครับนี่ตอนนี้ <laughs> นี่เต็นท์เรา วันนี้ อุ้ย มันย่อใส่ อ๋อ วันนี้ตอนเที่ยงๆนะครับวันอาทิตย์ที่12ดูดิครับ
โอ้ยมีขนม
ฟ้ามืดตึ๊บเลย
เดี๋ยวซื้อไปให้กวางด้วย
ฟ้ามืดนะฮะ
ซื้อให้กวาง ถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปมา
มื้อเที่ยงเราเดินมาที่ร้านค้านะครับ มาหาอะไรกินกันบัดนี้ฝนก็ตกลงแล้วนะครับ อากาศแปรปรวนอยู่ตลอดเวลานะครับหลบฝนกันอีกแล้ว
ลืมหยิบร่มมา จะไปต่อยังไงล่ะทีนี้
จุดชาร์จ โทรศัพท์นะครับ มีบริการ เต็มเลยตรงนี้ ก็มีอาหารทุกอย่างนะครับตามสั่งนะก็มีทั้ง อาหารตามสั่งอาหาร ปิ้งย่างนะครับร้านค้าสวัสดิการ มีครบตรงนี้ก็เป็น ร้านค้าด้านในนะที่ขาย ของแห้งนะครับ เป็นส้มตำเนาะอยากจะกินส้มตำ บาร์บีคิวก็มี ถึงจุดชมวิวร้านค้าสวัสดิการนะครับตรงนี้เป็นระเบียง ที่มองเห็น ลำธารตรงนี้นะ ตรงนั้นเป็นสะพานสลิง มุมนี้ก็โอเคอยู่นะครับ นี่เลยวิวลำธารลำตะคองนะครับ ตรงนี้เป็นระเบียง มุมสูงนะครับ มองเห็นวิวตรงนี้ก็ลมโชยเย็นดีนะที่ออกไปซื้อลูกชิ้นมานะครับได้ส้มตำมา
ตำป่าใส่หน่อไม้ นี่ สับปะรดของน้องกวาง
เชิญชวนน้องเข้ามาเยี่ยมเต็นท์อีกแล้วที่นี่อากาศมันไม่ค่อย เป็นมันลั่นเวลาครับบางทีร้อนบางที ครึ้มบางทีฝนนะครับทั้งวันนะครับวันนี้ มื้อเที่ยงมื้อบ่ายเรา กินส้มตำกันดีกว่าเย็นนี้นะครับเราทำเมนูมหัศจรรย์นะครับ สาหร่ายวากาเมะแล้วก็เอามาม่าไปยำกับ น้ำส้มตำมาดูสุดยอดไปละ <laughs>
เสียงหัวเราะค่ะ
จัด ไป มีใครทำแบบเราบ้าง
อืม
ใช้น้ำส้มตำเก่า ยำกับมาม่าใส่สาหร่าย เดี๋ยวจะมีลูกชิ้นใส่เข้าไปเป็น เครื่องเคียงด้วยนะ
ใส่
บรรยากาศสักหน่อยนะครับนี่โอ้โหฝนแจ๊ะทั้งวัน เย็นดีครับแต่มันก็อย่างว่าเนาะอากาศมันก็ หนาวหนาว สดชื่นชุ่มชื้นมาลองกันนะครับ บรรยากาศฝนพรำๆมาลองกัน
แซ่บมาก
เป็นไง
แซ่บมาก
แซ่บ <laughs> ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่เราจะต้องกลับบ้านครับเก็บของกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัว เดินทาง กลับกันนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ในคลิปของช่องล้อเดียว VLOG and Camper นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ